สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับ คอมพิวเตอร์นะครับ ใครเจอปัญหา ใช้งานโปรแกรม Microsoft Office บ้างครับ ปัญหาก็คือ หมดอายุการใช้งานนะครับ เราสามารถ แก้ไขได้เองง่ายๆ โดยการใช้โปรแกรม Kpico ติดตั้งไปนะครับ ในการติดตั้งจะต้องทำการ ปิด การ ป้องกัน ไวรัสก่อนนะครับ โดยปิดที่ตัว สแกนไวรัสของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เมื่อปิดแล้วเราก็ติดตั้งโปรแกรม Kpico ได้เลยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็รีสตาร์ทเครื่องก่อน แล้วก็ใช้งานได้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนเราสามารถตรวจเช็คได้นะครับว่า